ปรบมือดังๆ และไปเจอเจอกับเขาต้าห์อู๋และออฟโรดค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหไหนขอเสียงชาวนครปฐมหน่อยได้ไหมครับโอ้โหสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
ไหนขอดูขอฟังเสียงคนที่ดู Century of Love หน่อยได้ไหมครับ หลายคนยังไม่รู้จักนะครับผมก็เปิดทีวีช่องวัน31ได้นะครับผมวันพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งเออมาขายของก่อนเลย
จริงกำลังสนุกเลยนะครับเขา
กำลังสนุกเลย
เขารีวิวกันว่าสนุกมากอาม่าอากงนี่เขาติดกันใหญ่เลยนะฮะเอาไปขายคุณพ่อคุณแม่ดีได้ทั้งครอบครัวเลย
อ่า
แต่จะตกใจตอนแรกนิดหนึ่งนะฮะ ใช่ไหมวี
ใช่พี่ซานวันนี้พี่ซานพาผมมาทำอะไร
วันนี้เรามางาน Grand Opening อันยิ่งใหญ่
เฮ้ย
พี่จะบอกเคล็ดลับอายุยืนร้อยปีให้
โอ้ย
หลังจากนี้เนี่ย พี่อาจจะไม่มี Healing Factor แล้วก็ได้
เฮ้ย
แต่พี่มีสถานที่ดีๆ เดี๋ยวค่อยบอก
เออ
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ Infinity Medical Clinic แล้ว
ใช่
พี่ก็สบายใจแล้ว
สบายใจแล้ว
หน้าพี่จะฉ่ำพบแล้วเอาวันนี้เราไม่ได้มาแค่สองเพลงนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็พาเพลงประกอบซีรีส์มาด้วย อยากฟังไหมฮะ ขอเสียงตบมือให้ผมเองด้วยนะครับ
เออไปฟังเพลงประกอบซีรีส์กันเลยครับผมรอจะบอกคำนั้นนะครับ
เดี๋ยวไปบอก เดี๋ยวไปบอก ขอเสียงให้กับออฟโรดด้วยครับ
เสียงคอรัสพร้อมไหมครับ
คนร้องก็เพราะเพลงก็น่ารัก
เออ
เฮ้ย มันต้องสลับกันเนี่ย เพลงก็เพราะคนร้องก็น่ารัก
เออ
โอ้วันนี้คนเยอะจริงๆนะฮะไม่ไม่ได้ไปไหนกันเลยใช่ไหมครับ มาเที่ยวเนาะมาเที่ยวมาเจองาน แวะเวียนกันมาได้นะครับ ต้าห์อู๋ออฟโรดเองครับ
เออ
ซีรีส์กำลัง on ช่องวัน 31 มีโอกาสโปรโมทได้โปรโมททุกเวลา
ทุกเวลาทุกเบรกนะครับผมแต่ว่าต้องเนี่ย Infinity นะครับผม Infinity Medical Clinic
ครับ
เรามากันวันนี้บอกเลยนี่คือเคล็ดลับความหล่อของพี่ซานอายุร้อยกว่าปี เขาบอกว่าความสวยความงามมันไม่มีที่สิ้นสุด นี่ดูนะครับผมดูดูหนังหน้าตรงนี้นะครับผมวันนี้แล้วแบบ
เดี๋ยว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 
ไป
ผิวหน้า
ผิวหน้า
โอ้โหรถพอบอกว่าดูหนังหน้าแล้วพี่ใจหายแวบเลย
ดูผิวหน้าอะผิวหน้าของพี่อู๋เนี่ยเอาพี่ซาเนี่ยดูดิคือมันเต่งตึงมันเปล่งปลั่ง
เอ้ยคุณอย่ามาจับผม
อุ้ยทำไม
ใครส่งเธอมา
ก็รถรถจากแอปมาส่งไง
อย่ามาเหลวไหล บอกมา ใครส่งเธอมา
ก็บอกว่าไม่มีไงพี่ นี่พี่ไปกันใหญ่แล้วทำไมวะทำไมทุกครั้งที่เจอกันต้องหงุดหงิดใส่พูดจาไม่ดีกับผมหาเรื่องทะเลาะ
เพราะเพราะพี่ไม่ได้มาคลินิกที่ Infinity Medical Clinic ไง
แล้วทำไมไม่บอกกันดี
จะได้เรียกรถไปส่งใช่ไหม
ๆ จะได้ไปด้วย
เอ๊ะใช่ อยากฟังเพลงอีกไหมครับ เปิด YouTube ฟังกันเลยทีเดียวหยอกเล่น วันนี้เราก็เตรียมมาอีกเพลงหนึ่งครับ ให้ได้สนุกสนุกกัน
ครับ
อะไรนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับฝั่งนู้น
เราอยากเห็นทุกคนร้องเพลงได้แล้วก็อยากเห็นทุกคนเต้นไปด้วยแบบโจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะเลยเหรอ
เออโจ๊ะโจ๊ะเลย
โจ๊ะผึ่งพึมเลยนะ
อ่ะเจ้าผึมพึมอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปไปฟังเพลงสุดท้ายกันครับ
เสียงปรบมือโอ้โห
โห สนุกมาก ลืมไปเลยมี paper shoot
อ๋อ
แล้วเราตกใจสะดุ้ง
ไอเราก็ไอเราก็ทีมงานก็ถอยมาถอยมาแล้วก็ขยับมาขยับมาอย่างเงี้ยนะคะ
อะไรพี่มันมัน
น้องว่าสวย
มันสวยมันสวยใช่ครับ
โอ้โห เป็นไงคะวันนี้ได้รับการตอบรับที่ยิ่งใหญ่จากชาวนครปฐมเป็นไงบ้าง
คือก่อนอื่นรู้สึกดีใจมากนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมาก
ค่ะ
ขอบคุณทาง Infinity Medical Clinic ที่เชิญพวกเราทั้งสองคนมา เราเห็น
อ่า
ว่าลงในคิวงานมาตั้งแต่ต้นปี
ใช่
เออ
ทุกคนเราเห็นมานานมาก แล้ววันนี้ดีใจมากๆ เพราะว่ามันผ่านไปครึ่งปีไวมาก
ใช่
แล้วเราได้มาที่นี่แล้วแบบจริงๆจังๆตบมือให้
ค่ะ
Infinity Medical Clinic หน่อยนะครับ
ได้มาสักทีเนาะ
ได้มาสักที
ได้มาสักทีนะคะ ต้องถามแบบนี้ทั้งสองคนเคยได้มีโอกาสมาที่ Central นครปฐมไหมหรือเคยได้มาจังหวัดนครปฐมบ้างไหม
ถ้ามาที่ Central นครปฐมยังไม่เคยมาเลยครับไอ้นี่
อืม ครั้งแรก
ครับ
เป็นครั้งแรกไหนมีใครมาครั้งแรกบ้างไหมครับ
อ่าฮะ
อ่า
โอ้
ที่เหลือชาวนครชาวนครปฐมมันจะมันเหนื่อยยังยังไม่เหนื่อยมากใช่ไหม
ไม่เลิก
เหนื่อยแล้วล่ะ
ยังไม่ค่อยเหนื่อยขนาดนั้น
อันนี้ อันนี้อีกหน่อยหนึ่งจะไปสุพรรณละ
พอดีบ้านผมเกิดอยู่สุพรรณครับผมก็เลย
โอเค อ่า
บ้านพี่อยู่สุพรรณ ส่วนตัวน้องนั้น
อยู่ไหนดี
อยู่หาดใหญ่
ไกลกันเหลือเกิน แต่ว่าจะบอกว่าเราถ่ายซีรีส์ที่นครปฐมนะครับ
อ่า
ค่ะ
เป็น location หลักเลยเออ
ค่ะ
จริง
ก็คือเป็นโรงเจครับ
อ่า เป็นโรงเจที่อยู่ในในซีรีส์
อ่า
เปาเก๊ก เปาเต็งเก๊กเปาเก๊กเต็งเปาเต็งเก๊กเก่งเต็งต้องลองดูใน
เป่าเก๊ก เป่าเก๊กเต็ง
EP หนึ่งมีบอก
ที่นี่เดี๋ยวนะศาลเจ้าเขาเขาไหนถามคนนครปฐมดีกว่ารู้จักไหมครับ
อืม
เยอะ
ศาลเจ้าเป่าอะไรนะครับ เป่าบุญจิ้น
ไม่ใช่
ขอบคุณค่ะ
อันนั้น
มีไหมคะอยู่ไหน
อันนั้นศาลไคฟงไม่ใช่ศาลเจ้า
นั่นใคร
มาทีนี้เนี่ยนะคะต้องบอกแบบนี้พอเราได้มาแล้วได้รับการตอบรับที่ดีมากๆแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างและที่สำคัญ คุณสองคนคือคู่แรกแขกแขกรับเชิญคู่แรกเลยที่ได้มีโอกาสได้มาในงาน Grand Opening ของ Infinity Clinic ของเรารู้สึกยังไงกันบ้าง
จริงๆ ต้องขอบคุณแฟนๆ นครปฐมแล้วก็แฟนๆ ทุกคนนะครับผมที่เดินทางมาเจอกันกับพวกเราในวันนี้ที่เซ็นทรัลนครปฐมรู้สึก
ค่ะ อืม
ขอบคุณทาง Infinity Medical Clinic มากๆ เลยรู้สึกเราดีใจ เพราะว่าการที่เราได้มาออกอีเวนต์แบบนี้เราได้ร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟังเนี่ยมันคือความสุขของพวกเราทั้งสองคน
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็วันนี้เราได้มาเจอรอยยิ้ม ได้มาเจอเสียงหัวเราะ แล้วก็ได้มาร้องเพลงกับทุกๆ คน
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
อืม ค่ะ
ครับก็
ทางคุณต้าห์อู๋ล่ะคะ
ก็จริงๆรู้สึกดีใจครับเป็นคู่แรกเลยถือว่าเปิดประเดิมขอบคุณมากครับ
ค่ะ อืม อืม
ยังไงก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะ เพราะว่าความสวยความงามมันไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
แล้วมันก็ไม่เข้าใครออกใคร
ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นส่วนเกินมาก ๆ แหละ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรส่วนเติมเต็มนี่แหละครับเออ
ไอ้ยา
อยู่ด้วยกันอย่างน้อยอยู่เป็นอยู่เป็นพยานก็ยังดีนะ
โอเคอยู่ด้วยกันนะ โอเค ขออะไรนะอยู่เป็นพยาน
ว่า ว่าความสวยไม่เข้าใครออกใคร
อ๋อ พูดให้มันติดกันหน่อยตกใจหมดเลย
เป็นพยานจริงๆต้องพูดว่าวันพุธหน้ามาเป็นพยาน
อ๋อ พุธหน้า พุธหน้านี้จะแบบตื่นเต้นกว่านี้มะ
โอ้โห แน่นอน
คนอะไรอยู่ดีๆ
อืม
ขอแต่งงาน
ใครขอ
ใช่ปะแบบอยู่ดีๆแบบแต่งงานกับฉันนะ
คืองงเลย
เออ
มันต้องมีเหตุมีผล
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นต้องติดตามซีรีส์เรื่องว่า
อืม ใช่ ไม่ได้ยินเลยอะอะไรนะ ชื่นใจมากนะคะ
ชื่นใจ
ชื่นใจมากทีนี้เนี่ย
มีความสุข
ตอนนี้ต้องบอกงี้งานเยอะแน่นมาก เรามีเวลาในการดูแลตัวเองยังไงคะ ให้ fit and firm แบบนี้ ทั้งคู่เลยใครตอบก่อนดี
อ่ะผมตอบ
ค่ะ คุณออฟโรดเชิญค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยผมว่าการพักผ่อนครับการนอนหลับการกินให้แบบว่าอาหารที่มีประโยชน์
ค่ะ อืม อืม
การดื่มน้ำเยอะๆ การออกกำลังกายด้วย
ค่ะ อืม
ต่อให้เราจะไม่มีเวลาขนาดนั้นแต่ว่าพยายามทำให้เป็นนิสัย
อืม อืม อ่าทำให้เป็น
ใช่ครับ
ออกทุกวันไหมกำลังกายเนี่ย
โหช่วงนี้ไม่ค่อยครับเพราะว่าเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายจะอาทิตย์หนึ่งแล้ว เพราะว่าเจ็บแผลอยู่
อืม อ๋อใช่ใช่
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกระวนกระวายอยากไปออกกำลังกายนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วการออกกำลังกายเนี่ยทำให้เราเนี่ยแข็งแรงนะจริง
อืม
ๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะมีแรงในการที่จะทำอะไรต่อ
จริง ค่ะ อื ม
พักผ่อนเยอะๆด้วยนะครับ
ดื่มน้ำเยอะด้วยอ่า
ดื่มน้ำเยอะๆด้วย
ครับ
ทางโน้นล่ะคะ
อุ้ยเข้าคลินิกอย่างเดียวเลยฮะ วันๆไม่ทำอะไรเลยฮะ
เขาถึงว่าหล่อไหมอ่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนหลังจะมีเคล็ดลับหน้าทรงหน้าใสใด ๆ เดี๋ยวจะมีคำถามจากแฟนคลับด้วย
อ่ะแต่จริง ๆ ก็ออกกำลังกายครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ออกกำลังกายแล้วก็จริงๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดเหมือนที่ออฟโรดบอกเลยคือเวลาพักผ่อน
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเรามีเวลาพักผ่อนเนี่ยเราก็จะมีแรงไปออกกำลังกาย
อือหือ
ถ้าเราออกกำลังกายเราก็จะมีแรงไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแรงแล้ว
ไม่มีละ เพราะเราจะเหนื่อยมากละเราต้องกินเราต้องกิน
ใช่เราก็ เราก็ต้องกินต้องกินอาหารที่เป็นประโยชน์
อ่า ใช่ใช่
หมูทอดไก่ทอด
เดี๋ยวฮัลโหล
มันทำให้เรามีแรงในการทำงาน
อ๋อ
แต่กินในปริมาณที่พอดี
กำลังพอดี
ความสุข
อ่ะ
balance กันไม่มากไม่เครียดเกินไป
อืม นี่นะคะ
อ่าเหมือนกับคำว่า infinity
ไม่มีที่สิ้นสุด
หมายถึงความอยากกินนะฮะ
แต่คุณหุ่นดีมากนะ แปลว่าต้องออกออกกำลังกายเยอะมากด้วย
เยอะก็ดีเป็นคนแบบว่าร่างกายเผาผลาญแคลอรี่ได้ง่าย
อืม
ดูตัวอย่างจากตอนนี้ได้เลยฮะ
จริงนะคะ แล้วเขาคนเดียวด้วยนะ
ครับ
คุณเหงื่อไม่ค่อยเยอะเท่าเขาด้วยนะ
เหงื่อไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
อ่า
เออ
เอ
น่าสงสารเนาะ
อุ้ยทำไมอ่ะ
ตัวคุณเองใช่ไหม
ในซีรีส์ก็น่าสงสาร
อ๋อปลอบใจยังไงดีอะคะ
ก็เขาดุผมไง จริงดุใช่ไหม
เออ
ใครจะอยากไปอยู่ด้วยอุตส่าห์เป็นห่วงเนาะ
วีจะช่วยยายให้ได้
อ่า
มันต้องอยู่ในห้องนี้แน่ ๆ เลย แปลว่าอะไร คุณคิดจะทำอะไรต้องติดตามที่
ที่ กี่โมง วันไหน เอาใจไปเลยค่ะเลิศมากนะคะ
สุดยอด
<laughs> มาทีนี้เนี่ยเรามีเกมให้คุณทั้งสองคนเดาใจกันด้วย
อ่
อุ้ย
โอเคไหมก่อนที่จะเป็นคำถามร่วมสนุกคำถามจากแฟนคลับนะคะ
า
เรามีเกมมาให้ทั้งสองท่านเล่นกันด้วยค่ะ
วิ
กติกาคือทั้งคู่ต้องหันหลังให้กันนะห้ามมองนะ เราจะมีป้ายให้นะคะ ให้เขาเดาใจซึ่งกันและกันว่าเขาจะใจตรงกันไหม เดี๋ยวให้เขายกป้ายก่อน กติกามีอยู่ว่างี้ สมมุติว่าถ้ายกออกมา เหมือนกันทั้งคู่ แปลว่าทั้งคู่ ชนะ win-win ทั้งคู่ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่า คนหนึงออกแบบหนึ่งอีกคนนึงหยิบออกมาแบบหนึ่งแปลว่าอันเนี้ยเขาใจไม่ตรงกันจะต้องโดนทำโทษ แต่คำลงโทษนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวให้ทั้งคู่บอก โอเคไหมให้ทั้งคู่บอกกันแล้วกันบอกกันเลยดีไหม
อ่ะ
ถ้าสมมุติว่าคำตอบใจไม่ตรงกัน ให้หลังชนกันเลยก็ได้ค่ะอ่าหลังชนกันเลยอ้าวหุยใช่ไหมล่ะ
หลังชนกันเลย
<laughs> ต้องหลังชนกันแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าใจเราไม่ตรงกัน คุณจะทำโทษคุณต้าห์อู๋ยังไงดี คุณออฟโรด
ถ้าใจไม่ตรงกันเหรอครับ
อืม
ให้อ่ะปั่นจิ้งหรีดสักยี่สิบวิ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ
อ๋อ
ถ้าเราใจไม่ตรงกันแต่จะทำโทษคุณต้าอู่ยังไง
ไม่ได้ ก็ต้องทำโทษทั้งคู่ เขาบอกว่าให้คุณปั่นจิ้งหรีด 20 วิ ถ้าสมมุติว่าเราใจไม่ตรงกัน คุณจะให้คุณออฟโรดคุณจะทำโทษยังไงเขา
เต้นเต้น chicken dance ครับ
อ่ เราเบาไปเลยอ่ะ เราพลาดที่เราตอบก่อน
โอ้โห เราพลาดที่ตอบก่อน
เราพลาดที่เราตอบก่อน โอเค ทั้งคู่หันหลังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วในมือของทั้งคู่นั้นน่ะ มีสีอยู่ค่ะ ชมพูหรือฟ้า ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามโชว์ตรงไหมตรงไหมโอ้โหตรงค่ะ ลอดไป ลอดไป
ว่าลืมท่าไปเนี่ย
<laughs> ลอดไป
เกือบเกือบไปแล้ว
มีอีกค่ะ อ่ะคำใบ้คำใบ้ต่อมาค่ะ มา
เอาละ
โอเค เอา
อันนี้ต้องดูให้ออก
มีนึกว่ามีอันเดียว
อันนี้ต้องดูให้ออกนะมันเป็นภาพทะเลกับภูเขา
เดี๋ยวนะ
เห็นไหมชัดเจนไหม
ฉันเป็นทะเล
อ่า
ไม่ใช่เขา
เฮ้ยห้ามไปดิ <laughs> โอเคนะ พร้อม ถ้าพร้อมแล้ว ภูเขาหรือทะเลหนึ่งสองสามยก โอ้โห คนก็จะใจตรงกันนะนะวันนี้คงไม่ได้โดนทำโทษหรอก
พี่รู้ อยู่เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปว่าอยากไปทะเล มีจริงมีจริงในสัมภาษณ์ นี่เป็นไงล่ะใส่ใจ
อ่าสงสัยวันนี้จะไม่ได้ดูแล้วแหละทำโทษอ่ะ
มีใส่ห่อใครหลงไหลใครขอดู
กับเมนูที่เป็นก๋วยเตี๋ยว เขาชอบอะไรมากกว่ากัน ทั้งคู่เลยนะ ใจตรงกันไหมหนึ่งสองสามยกฮะโอ้โหก๋วยเตี๋ยวอีกใช่อีก ที่สุดใช่ไหมใช่
งงมาก
มาค่ะงงมาก เราจะไม่ได้แกล้งเขาเราจะไม่ได้แกล้งกันแล้วทีเนี้ย เราจะไม่ได้เห็นปั่นจิ้งหรีดแล้วก็ติ้นเต้นแล้วนะคะ
อ่ะผมว่าแกล้งๆหน่อยก็ได้มันจะตรงกันเกินไปเดี๋ยวไม่โดนทำโทษ
มา มาที่อุ๊ยอยากจะทำโทษใช่ไหมล่ะ
อยากทำโทษเขาไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ผมนะ
อยากทำโทษอยากทำโทษเขา อ่าเอาล่ะ ไม่หนึ่งป้ายค่ะ อันนี้เรามีภาพให้เห็นจะได้เห็นชัดเจนสมมุติว่าถ้าเราให้คุณเลือกได้ ในเรื่องของการดูแลตัวเอง คุณจะเลือกดูแลใบหน้า รูปร่างหรือรูปร่าง โอเคไหมเลือกแล้วแต่คุณนะคะ ใบหน้าจะต้องดูแลใบหน้าก่อน หรือจะรูปร่าง ถ้าพร้อมแล้ว อันนี้ต้องให้เวลาในการคิดสองชั่วโมงไหมคะ <laughs> หนึ่งสองสามยกแอะวายเขาดูแลไม่ตรงกันนะ หันไปเลยค่ะ <laughs> ทางนู้นเขาดูแลใบหน้าก่อนทางนี้เรือนล่างก่อน อ๋อ เป็นคนคนเดียวกัน เป็นคนคนเดียวกัน โอเคไหมปั่นจิ้งหรีดดีไหม <laughs> อ่ะรออยู่ มาค่ะ
โอ้
โอ้ย
ยี่สิบวินะ
ได้ครับ
ปั่นจิ้งหรีด
ได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวผมจะปั่นจิ้งหรีดให้ดู 20 วิ
แล้วแล้วยี่สิบวิให้ให้เขานับให้หรือว่าอ่า
ได้ จับเวลากับเพลงดีกว่า
ไอ้ยะโอเค
โอ้โห
กะจะนับช้าๆซะหน่อยใช่ไหม
จะมาไล่กับเพลงเหรอ
เออ
พี่ไปเปิดเพลงห้านาที
โอ้ยเอาแค่นี้เหงื่อก็ไม่หยุดแล้ว
เออ โอเค
แค่
music
ผมทำด้วยดีกว่า
โอเค อุ้ยตายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ทำเอง อยู่รอเต้น Chicken Dance ดีกว่า
ผมรู้แล้ว เขาอยากให้คนประคองไง
อันนี้ก็คิดเกิน เสื้อเทมากไปหามาจากไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าซื้อมาเป็นโหลแล้วส่งมาให้ผมใส่ โอเคมา
มา เอาดิ
ยี่สิบวิ
เฮ้ย
ต้องก้มลงด้วยนะ ต้องก้มลงด้วย โอเค เราเดี๋ยวเราจะให้นาฬิกานับ เพลงมาเรื่อยๆ นาฬิกาพร้อมนะ คุณอัพโหลดพร้อมนะ โอเค นาฬิกาพร้อม
โอ้พี่เลือดลงหัวแล้วไม่พอเลยพร้อมยัง
มาพร้อม
อ่ะพร้อมพร้อม
สามสองหนึ่งไป
โอ้โห slow motion ว่ะ
หนึ่งโอ้โห
ระวังล่วงเออ
สอง สา
เออ
ม
พี่อู๋คะรบกวนคุณพี่ขยับถอยหลังเลยค่ะฉันเสียวตลอดเวลาค่ะ
slow ไงฮะ
เอาตลอดหนึ่ง
ฉันกลัวคุณจะไหลเถลือกลงไปด้านล่าง
สอง
จริง ๆ มันต้องก้มกว่านี้ไหม
ยี่สิบวิแล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมทำให้มา ผมอยากทำ
โอเค เกินละ เกินยี่สิบวิละนี่
อันนี้ดูเขาสนุกแล้ว
อันเนี้ย อันเนี้ยของจริงต้องอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ อันนี้คิดมาแล้ว
คิดมาแล้ว คิดมาแล้ว
ดูหน้า ดูหน้าก็รู้ว่าคิดมาแล้ว
เอาอีก เอาอีก เอาอีกไอ้ยะอ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสามไม่ใช่ให้เอาทำอีกอันหนึ่ง
เต้นเพลงอื่นได้ไหมอ่า
อ้าวเป็นว่าประมาณนี้
เอา
เขารอเขารอเขารอเราดูเราเต้นอยู่
อ๋อ
เต้นไหมใช่ไหมใช่
ใช่
ไหม
Chicken Dance ไง
ยังไงนะ
ที่มันเต้นอย่างเงี้ย Chicken Dance Chicken Dance Chicken Dance
อ่า
เออพอเถอะ
เอาแค่เนี้ยเหรอ แค่นี้ใช่ไหม
อู้แค่นี้คนเขาก็ยิ้มกันแล้ว
<laughs> โอเคหรือยังคะแฟนคลับโอเคไหม
ห้าหกเจ็ดไป
โอเค
sorry อ้าวไม่ได้เล่นไม่เต้นแล้วเหรอ
อะไรล่ะ
หนึ่งสองสาม sorry เธอไปทำให้แฟนใคร
ไม่ได้สอนไง แล้วจะเต้นเป็นได้ไงอ่ะ
อ่า
ก็รู้ไงว่าถ้าสอนแล้วจะเอาไปเต้น
ก็เลยไม่สอน
ไม่สอน
วะงั้นเต้นโชว์ได้ไหมอ่ะงั้นเต้นโชว์ได้ไหมล่ะ
ผมว่าไปดูใน TikTok ดีกว่าคุณวีซ่า ตรงนี้เดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวโอ้
อ่า
ก็ก็เกินไปคุณนะ
อ๋ออ๋อโทษที
มา มาเล่นเกมกันต่อดีกว่า
ไง รู้เลยมา อ่ะเราดูแลหน้ากันและกันยังไง ก็
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะกินน้ำให้สะอาด
หน้าหน้าลูกพี่
อันดับแรกต้องล้างหน้าให้สะอาด
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเราสองคนเนี่ยแต่งหน้าบ่อยมาก
อืม
ถึงแม้วันนี้เราจะไม่ได้แต่งหน้าเลยก็ตาม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ปะ
หน้าใสตั้งแต่ตื่นมา
อย่าไปบอกเคล็ดลับเขาดิ
แต่ว่าเราจะต้องล้างหน้าให้สะอาด อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเพราะว่า
ค่ะ
นอกจากเมคอัพแล้วยังมีสิ่งสกปรกอีก
อ่าใช่
อืม
อาจจะเว้นไว้เว้นไว้ครับ
ไว้เว้นไว้
อืม
เว้นไว้ให้วัก
ให้รับ มาอีกหนึ่งค่ะ
มาต่อดีกว่า
ผิดผิดเล่นผิดไปหน่อย
เล่นผิดหาเขาไม่เจอ
เฮ้ย
ค่ะคุณออฟโรดบ้าง
อ่า ได้แล้วครับ
ค่ะ อ่านได้ชื่นใจด้วย
เขาบอกว่าเวลามีงานเยอะทั้งสองคนดูแลตัวเองและคนข้างๆยังไง ก็คือคำถามคล้ายกับเมื่อกี้
คล้ายๆกันอ่า
อ่า
มีชื่อไหมใครเป็นคนเขียนคำถามนี้ไม่ได้เขียนชื่อมา
ไม่มีชื่อครับอ่า
นู่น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 อ่า
ครับพี่ พี่อะไรครับ พี่หนึ่ง
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
อ่า โอเค
แต่เป็นพี่หนึ่งกาแล็กซี่
พี่หนึ่งอ๋อโอเค
ขอโทษ
เวลามีงานเยอะทั้งสองคนดูแลตัวเองและคนข้างๆยังไง ช่วยกันออกกำลังกายครับ ก็จะเห็นแบบว่าเวลาดึกๆ เราก็จะแบบไปวิ่งอะไรอย่างนี้ ไปวิ่งด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับแต่จะเป็น feel แบบว่า คือเราเราเวลาวิ่งคนเดียวมันเหงาไงเราก็จะเป็น feel แบบว่าเอออยากวิ่งอยากวิ่งด้วยเราก็แบบเออวิ่งกับเขาอะไรอย่างนี้ครับเวลาก็
อืม
แล้วก็พูดคุยกันเฮ้ยแป๊บๆหนึ่งชั่วโมงแล้ว
เอ๊ะ สรุปสรุปได้
Sorry จะไม่เธอ
I
ส่วนใหญ่ก็จะวิ่ง
ส่วนใหญ่จะวิ่ง
อ่า แล้วก็
วิ่งกี่นาที คุยกี่นาทีคะ
จริงๆ เราวิ่งกันอย่างต่ำประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งเป็นอย่างต่ำ
อืมอืมค่ะวิ่ง
แล้วแล้วก็แล้วก็ส่วนใหญ่จะต้องพักผ่อนให้จิตใจมีความสุข
อืม
ให้สมองโล่งๆ
ค่ะ
จะทำให้ร่างกายเขาเรียกว่า ดีดีจาก inside
อือฮึ
to the outside
อ่าจากข้างในสู่ภายนอก
yes
แล้วดูแลกันและกันยังไงคะ
yes
ในคำถามนี้
ก็
เอาจริงนะ จิกม้าเขามาใช้
ผมซื้อของบ่อย
อ่าฮะ
เออ ซื้อของบ่อย
เขาซื้อเราใช้เลิศ
ใช่
ผมซื้อ
สุด
งงเหมือนกัน แล้วเราเป็นคนขี้เกียจ อันนี้คือมีสองคำถามแล้วฮะ
นี่คำถามเดียวครับ นี่ อ่ะตอบคำถามครบเรียบ
อ่า
ครบครบถ้วนนะคะ สนุกสนานพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะให้แฟนคลับถ่ายรูปกันด้วยเป็นแบบเซลฟี่เนาะรอแป๊บหนึ่งแต่ตอนนี้ไหน ๆ ก็มาทั้งคู่แล้ว แล้วก็เป็นการ grand opening นะคะ ของ Infinity Medical Clinic ด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ทั้งคู่ร่วมอวยพรให้กับคลินิกสักนิดหนึ่งค่ะ เชิญค่ะ
ครับก็ congratulation นะครับสำหรับ Grand Opening ของ Infinity Medical Clinic นะครับ ขอให้ยอดขายปัง ๆ ไปเลย เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงความสวยความงามแบบคุณภาพจริง ๆ อย่างที่บอกเลยความสวยไม่จำกัด ก็ขอให้ลูกค้าเข้ามาอย่างนี้ไม่จำกัด ให้เซลล์ทำงานกันมือละวันหมอฉีดหน้าจนมือหงิกเลยนะครับ
สาธุรับพรเร็วพี่ๆ สาธุค่ะ
ผมเองก็ congratulation นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นรวมสาขานี้ก็จะเป็นสาขาที่ 15 แล้วก็ได้ข่าวมาว่าที่นี่เปิดมา
ค่ะ
2 เดือนแล้ว
เดือน
ใช่
ก็ใครๆแบบว่าอยากหน้าใสก็สามารถไปได้เขามีสาขาเยอะมากเลยนะครับ
แล้ว
แล้วก็ชาวนครปฐมอยากหน้าใสก็มาครับผม
อืม
ใช่
Infinity Medical Clinic นี่
บอกเลยว่าสมัยนี้นะครับพึ่งบุญอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ
ครับ
อืม
ต้อง
จริง
เราต้องใช้นวัตกรรมด้วย
ใช่
อ่
อืม ต้อง
ปรึกษา
า
ปลอดภัยด้วย
ใคร ใครมีปัญหาผิวหน้าก็มาปรึกษาคุณหมอดีกว่าก็จะได้แก้ตรงจุดนี่
ค่ะ
อยากฝากผลงานนะครับผมพวกเราซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคนที่มีชื่อว่า ปาฏิหาริย์รัก ทางช่องวัน เวลา
ถ้าดูไม่ทันดูย้อนหลังได้ที่ ที่ on เวลา
ลด
แล้วอย่าลืมกด double double คำ
กดไลค์
เอาใหม่ดิเอาใหม่นะ อย่าลืมกด double เย
เอ
้
อ
เสียงปรบมือค่ะ โอ
น่ารักจังเล้ยทุกคนน่ารักจังเลยไหนมาก่อนหน่อยสิโอ้โห
น่ารักน่ารัก โอ้ย เอาล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารของทาง Infinity Medical Clinic นะคะ ขึ้นมาถ่ายรูปทางด้านบนเวทีก่อนนะคะโอกาสนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับมีท่านผู้บริหารหรือเปล่า
ขอเรียนเชิญคุณบีและคุณอามเสียงปรบมือผู้บริหารของเราค่ะ เชิญนะคะ คุณบีเรียนเชิญพี่เมย์ค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะ เราจะเซลฟี่กันละนะคะ ทางด้านล่าง ทุกคนอยู่กับที่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เอ่อแขกรับเชิญของเราสลับนิดเดียวเท่านั้นเนาะจะได้เห็นกันครบเลยนะคะ ขออนุญาตหนึ่งรูปนะคะ ครบไหมคะ เรียบร้อยเสียงปรบมือให้กับคุณบีด้วยนะคะ เชิญค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวทุกท่านอยู่กับที่นะคะ เดี๋ยวให้คุณออฟโรดคุณต้าห์อู๋ค่ะขยับเดินหน้ามาทั้งนิดนึงแล้วเดี๋ยวหันหลังค่ะ เราจะทำการเซลฟี่นะคะ อาจจะต้องย่อนิดนึงไหมอ่ะ จะได้ติดแขกคนสำคัญของทาง Infinity Medical Clinic ด้วยนะคะ ที่มาจากสาขาต่างๆ เอาล่ะ ส่วน ด้านหลังยืนได้ไหมคะ แฟนคลับยืนได้ใช่ไหม พี่ช่างภาพ พี่เอ่อน้องๆ แฟนคลับยืนหรือย่อดีคะ ยืนปกติเลยค่ะ ทุกคนยืนปกติได้เลยอ่าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวกล้องนับให้นะหนึ่งสองสามยิ้ม อ่า อีกอีกกล้องหนึ่งนะคะ ด้านหลังของ mini heart หน่อยค่ะหนึ่งสองสามค้างไว้อ่าอีกภาพหนึ่ง mini heart ค้างค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขออนุญาตอีกกล้องหนึ่งด้วยนะคะ มา หัวใจหน่อยค่ะหัวใจหนึ่งสองสามค้างไว้นะคะ ค้างไว้ก่อนนะ ค้างไว้ 5 นาทีนะคะหยอกหยอก <laughs> ค่ะ ขอเป็นวิดีโอด้วยด้านหลังอย่าลืมดุกดิกเคลื่อนไหวนะคะโบกมือนะ รอนะ รอจังหวะนะคะ โอเคไหม โอเคหนึ่ง Infinity นะ โอเคนะหนึ่งสองสาม Infinity เรียบร้อยเสียงปรบมือค่ะ เสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยแล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ขอบคุณคุณต้าห์อู๋และคุณออฟโรดขอบพระคุณค่ะ ที่สุดนะคะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปสักครู่หนึ่ง อย่าลืมนะคะวันนี้ทุกคนสามารถดูแลตัวเองได้แบบปลอดภัย แล้วที่สำคัญสวยได้หล่อได้ตั้งแต่ครั้งแรกกับ Infinity Medical Clinic นะคะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะพักผ่อนได้เลย ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือดังๆแล้ว แล้วก็